นั้นเรา เขาบอกผลประโยชน์ต่างตอบแทนผลประโยชน์ร่วมกันอันนี้ บาปก็บาปร่วมกันนั่นแหละเราก็บาปนอกจากเราไม่กินน่ะ ใช่ไหมนึกออกไหม <chuckles> วันนี้ก็เล่าหน่อยนะถึงไอ้สัจธรรมข้อนี้เนาะ นอกจากเราจะไม่กินนะ แล้วถ้าเกิดจะให้ดีนะเราก็ต้องไม่เกิดมาอีกเลยอ่ะ พอเราเกิดมาเราก็เจอเรื่องแบบนี้ไงเพราะจริงๆไม่ชอบ ก็พยายามจะไม่กินนะก็ไม่ค่อยได้กินนานๆเนี่ย ก็จะกินแต่ผักอะไรอย่างเงี้ยก็เห็นมันจะผัดผักผัดอะไรอ่ะพยายามจะทำแบบนี้ไง ก็กินได้นะกินแต่ผัดผักอ่ะไม่กินอะไรก็ได้กินแต่กาแฟก็ได้ไง จริงๆก็เลิก ลดน้อยลงมานานแล้วนะ เบียร์ผัดผักบุ้งผัดอะไรอย่างเงี้ยทานแบบนี้พยายาม ก็เล่าให้ฟังนะคะใครทานก็ยังทานอยู่ไม่เป็นไรไม่ได้ว่าอะไรแต่จะเล่าให้ฟังว่ามันเรื่องมันเป็นสัจธรรมไง บางเราบอกว่าเอ๊ะคนที่ฆ่าสัตว์เนี่ยเรา แม่รับไม่ได้เลยนะพวกที่ฆ่าสัตว์ฆ่าอะไรอ่ะเชือดไก่เชือดหมูเชือดอะไรอย่างเงี้ย แต่เราไปซื้อไก่ซื้อหมูกินนะถามหน่อยว่าเรา เขาบาปเราไม่บาปเนาะเนาะจริงไหมมันก็ต้องบาปร่วมกันสิใช่ไหมนอกจากเราไม่กินนะ เรายังกินอยู่แล้วเราไปว่าเขาเราก็ ไปว่าเขาเลย นอกจากเราไม่กินนะวันข้างหน้านะ แต่พี่สาวเขาก็ไม่ได้กินอีกแล้วก็ที่เสียชีวิตไปเขาก็ไม่ได้กินกันแล้วนะ ไม่ได้กิน ก็เล่ากันไปเนาะก็คุยกันไปอะนะแบบไม่ได้ซีเรียสนะใครจะทำอะไรก็ทำเราชีวิตใครก็ชีวิตมันเนี่ยเราคุยไงชีวิตเราเราก็ เหมือนมีคู่อะเรา ก็ ถ้าเราสัญญาปีชาติหน้าถ้าเรามีเราก็ต้อง1-1เนาะแต่ถ้าแบบ1-2อะไรอย่างนี้เราก็ไม่เอาเราขออยู่คนเดียวเงี้ยบางคนก็อยู่คนเดียวเลยนะบวชเลยนะเขาไม่เอาเลยนะ มีอยู่คนเนี่ยไอ้เนี่ยแม่ชีสันสนีอ่ะเห็นไหม ตอนหลังท่านไปบวชเลยอ่ะบวชตั้งแต่สาวๆเลยอ่ะท่านก็ผิดหวังอ่ะแล้วท่านบวชเลยแต่จนท่านเสียชีวิตนะ ตอนเสียชีวิตท่านก็เป็นมะเร็งอ่ะแม่ชีสันสนีเห็นไหมที่ท่านทำ อะไรนะสถานธรรมอ่ะสถานธรรมปฏิบัติธรรมอ่ะนะท่านก็ผิดหวังอะไรอย่างเงี้ย บางคนเขาผิดหวังอ่ะเขาต้อง1-1อ่ะต้อง1 ต่อ 1อ่ะก็ผัวเดียวเมียเดียวอ่ะถ้าเกิดหลายคนเขาไม่เอาอ่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะถ้าหลายคนเราก็ ยอมอยู่คนเดียว ไม่เอาเหมือนกันแบบ อะไรอย่างนี้ ตัดสินใจเลยอ่ะ เหมือนกันตัดสินใจตั้งแต่ อายุยังไม่เนาะไม่มากเลยอ่ะ เพราะว่า <laughs> อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ยอมเป็นรองใครไงเป็นคนมั่นใจในตัวเองสูงไง แต่ว่าเป็นรองใครเรื่องนี้ไม่ก็ไม่อยากเป็นนะเนาะจริงไหม <chuckles> เล่าให้ฟังนะเราคุยกันสู่กันฟัง <chuckles> แล้วก็ คุยเรื่องผีหมา <laughs> เป็นคนสนุกนะเป็นคนแบบ อะไรอย่างเงี้ยมีความสุขนะทุกวันเนี้ยสบายใจ <chuckles> มีความสุขในทางที่เราเลือก <chuckles> <chuckles> คุยกันได้44นาทีแล้วนะอีก15นาทีนะคุยกัน <chuckles> จริงๆนะคุยกันเวลา2ชั่วโมงเนี่ยมันแป๊บเดียวนะเนี่ยจริงๆนะคะ พอมาถึง2ชั่วโมงปั๊บเนี่ยบางทีเอ๊ะเห็น FC ยังนั่งอยู่เราก็เลยยังไม่ปิด stream แต่อันนี้มันไม่เห็นเพราะว่าเปลี่ยนหน้าปัดใหม่เป็นว่าเป็นตัวใหญ่เมื่อวานตัวเล็กจะมองไม่เห็นไงพอจะมองหน้าปัดต้องใส่แว่นวันนี้ไม่ต้องใส่แว่นใช้ตัวใหญ่พอตัวใหญ่ปั๊บเนี่ย ไอ้สกอร์เนี่ยมันไม่เห็นมันไปข้างหน้ากดดูมันก็ไม่มีไงคือเห็นนะเห็นว่ากี่นาทีอะไรเงี้ยแต่ไม่เห็น FC นั่งอยู่เลย ก็เลยไม่ดีอย่างนึงอะถ้าเป็นตัวเล็กมันจะเห็นแต่ว่าตัวเล็กมันทำอะไรยากอะเวลาพิมพ์เวลาอะไร <chuckles> คุยกันนะ <chuckles> คือคุยอยู่คนเดียวนะไม่มีใครคุยด้วยเลย <chuckles> แต่เวลาสรุปมานะก็มีคนดูนะมีคนดูเยอะพอสมควรนะ ประทับใจมากเลยแต่วันนี้จะดูกี่คนก็ไม่รู้อะ มาคุยกันกี่คนก็ไม่รู้อะ อยากจะให้คุยกันเยอะๆเพราะอะไรอะ มันจะได้ปิดไอ้นี่สักทีอะปิดไอ้เนี่ย คือมันจะได้มีศักดิ์ศรีแบบคนอื่นเขาบ้างอะทุกวันนี้มันขาวสักขาวดำก็เล่าให้ฟังอยู่อะก็แบเบอร์อะมีอะไรก็พูดตรงๆไม่บอกว่าเฮ้ยฉัน อย่างนู้นอย่างนี้เราก็บอกตรงๆเพราะว่าความจริงก็คือความจริงอะแหละ ถึงไม่บอกตรงๆเขาก็ดูรู้อะเขา